สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนเนาะพี่น้อง แต่สิไปนาแหละก็ยังหนาวอยู่เนาะอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศก็บ่เช้าปานใดเลยแหละ8-9 โมงแล้วพี่น้อง แต่มันก็หนาวหนาวข้อยใส่เสื้อ3โตพู้นมื้อนี้ ใส่เสื้อแขนยาว3โตซ้อนกันเนาะมื้อนี้เฮาสิไปรีวิวเนาะ ไปรีวิวหนองอัน ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอัน ให้บ่พรนั่นเฮ็ดตอนนั้นหั้นแหละเฮ็ดทาง ไปโรงเรียนแล้วก็เฮ็ดหนองให้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีเพิ่นขายดินเพิ่มจกเพิ่มมันก็เลิกพอสมควรเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปรีวิวให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้รีวิวให้เบิ่งแหละเฮาก็สิไปรีวิวให้เบิ่งพู้นหนองกระทางไปโรงเรียนน้องแพรวพู้นแหละเดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งพู้นแหละแถวนั้นพู้นเนาะพี่น้อง ว่า มันเป็นอะไรตอนนี้ น้ำหลายบ่หรือว่าแนวใดคันหนองยังเหลือปกติบ่ แล้วก็พวกเพิ่นปลูกผักแถวอันริมๆหนองแหละเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งเนาะแต่ก็ขอนั่งตากแดดก่อนพี่น้องเอ้ย หนาวอีหลีหนาวแฮง ถึงจะ10 13องศาก็หนาวเด้พี่น้องมันลมแฮงอีหลีค่ะลมพัดวุ่นๆเลย นั่งตากแดดนี่ก็ไคแต่ว่ามันมีแดดหั้นแหละ นั่งตากแดด <laughs> มันสิได้แบบ คลายหนาวลงแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะใส่เสื้อ3โตก็บ่อุ่นนะเพราะว่ามันบ่เสื้อกันหนาวมันก็บ่ได้แม่นสิว่า หนาแฮงพิลึกพิลั่นหั้นนะมันก็เสื้อแขนยาวธรรมดานี่แหละใส่ ก็ยังบ่อยากอุ่นนะนอนกลางคืนน่ะโอ๊ยใส่ผ้าห่ม2โตโตโต้2โตก็ยังบ่อยากอุ่นพี่น้องเอ้ย เย็นจ้อยๆมันลมเนาะลมพัดวุ่นๆคืออย่างที่เห็นนี่แหละ ลมหนาว ปีนี้ รู้สึกว่าหนาวหนาวยาวกว่าปีกายนี่ได้ ปีกายนี่คือจะว่าบ่ได้หลายมื้อปานนี้โอ้โฮอันนี้ เป็นเดือนเลยพี่น้อง เป็นเดือนแล้วก็มีร้อนแหน่แบบอากาศอุ่นขึ้นมาแหน่ก็ประมาณ2มื้อเนาะก็กลับมาเย็นหนาวคือเก่าอีกแล้ว พู้นแหละบ้านใต้พู้นเดี๋ยวเราสิย่างลงไปให้เบิ่งเนาะ รีวิวให้เบิ่งหนองปลาที่เพิ่นเฮ็ดมาให้เนาะ ไปพี่น้องบัดนี้ก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ดีๆนะบ่ดีๆดีๆมาที่รักสะแพน ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยบัดนี้ ตอนนี้เราก็ย่างลงมาฮอดฝายหนองฝายที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น ให้เฮ็ดทางไปโรงเรียนให้อันเด็กน้อยแหละเนาะอันนั้นเป็นคันเนาะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราสิพาไปเบิ่งทางคันมันเนาะ ก็ หลังจากที่เพิ่นให้เฮ็ดแล้วก็พวกอันนั้นเป็นท่อระบายอยู่ฝั่งนั้นเนาะเรายังบ่ทันย่างไปเราสิให้เบิ่งส่วนนี้ก่อนเนาะแล้วก็เพิ่นก็ในบ้านให้เขาเจ้าจกขี้ดินในหนองอันนี้แหละให้ขึ้นไปขายอยู่ ให้เฮือนเขาเจ้าพร้อมเนาะมันก็เลยเลิกแฮงบัดนี้เลิกอหลีรอนั่นได้ ทางนั้นสิเป็นโรงเรียน เลิกอหลีรอน้ำก็เต็มมากๆอยู่แต่ว่าฝั่งน่ะหาเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกต้นยูคา เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็บ่ได้ปลูกต้นยูคาขายหั้นแหละ น่าสิแม่นโรงเรียนเนาะเพิ่นปลูกขาย นี่ปลานี่เพิ่นก็ปล่อยหลายอยู่ได้ปล่อยปลาหลายอยู่เวลามีเวียกงานมีหยังจำเป็นกันนี่แหละมันก็สิใส่ปลาในหนองรวมนี่แหละอันนี้ก็เป็นหนองรวมเนาะ บ้านเขาเอิ้นพายฐานนั่นแหละ หนองรวมหมู่บ้าน ว่านี่ ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็เลิกแห้งว่าเพิ่นจกขี้ดินคายก็หลายอยู่ แต่ว่าคันหาตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละใส่อันรถอันเฮ็ดหนทางแหละดันขึ้นดันขึ้น แล้วก็บ่ได้เชิมหยังเลยเนาะก็เป็นจังซั่นมาเลยเพราะว่าขี้ดินที่ก็จะจกไปขายนี่ก็จะไปขายให้เฮือนคนคือว่าเฮือนคนก็จะเฮ็ดเฮือนแหละพี่น้องเอาไปถมดินถมหยังหั้นแหละ ได้น้อง บริเวณข้างนี่ค่ะเป็นเดินเฮือนกับเจ้าเนาะผู้ใดอยู่ใกล้เพิ่นก็จะเฮ็ดสวนนี่มีอยู่2สวนเนาะนี่แถวนี้ ไปเดินเฮือนไผเดินเฮือนมันแต่ว่าซุข่อยบ่ได้มาเฮ็ดดอกเพราะว่า <laughs> มันไกลจากเฮือนซุข่อยอย่างหาไม้มาเฮ็ดสวนมันก็ยากแหน่หั้นเด้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะก็ประมาณนี้แหละก็โหน้ำถือว่าหลายอยู่ ปูปลาหอยเชอรี่ก็หลายได้ในนี่นะพี่น้องโอ้ยลมเย็นหนาวแฮงอหลีรอนะ ก็ใกล้กับแคมบ้านอยู่เนาะแต่คันมันหาสิบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดทางแล้วเพิ่นดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นให้มันเป็นคันพายแล้วก็เป็นทางไปพร้อมเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าหันว่ารถแล่นได้หรือบ่หรือว่าแนวใด เพราะว่าตอนนั้นน่ะน้ำมันหลายแฮงมันก็เลยล้นทะลักลงไปพูนทางลุ่มหัวยามันขาดสิตายแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดท่อระบายออกนะหั่นมันก็ระบายบ่ค่อยทันแหละเนาะเพราะว่าท่อมันก็ ใหญ่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งผักเนาะก็มีผลประโยชน์ก็หลายอยู่เนาะหนองนี่ก็มีผลประโยชน์หลายอยู่บางคนก็ ปลูกผักนั่นแหละ ปลูกผัก นี่เพิ่นเฮ็ดหัวใกล้ๆนี่เลย แล้วก็มีแถวนี้เลิกบ่ได้แถวนี้ ปลูกผักแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงเป็ดให้มันปล่อยอยู่แถวนี้ ว่าตั้งแต่เพิ่นอันนั้นมาเพิ่นก็ยังบ่ได้ รีวิวเพิ่นเบิ่งเนาะมื้อนี้เพิ่นมีโอกาสนี่อันนี้สิเป็นผักเขาเจ้านี่ ผักแล้วก็หมักพริก ก็จะปลูกไว้เต็มนี่ก็เฮ็ด ปากสวนหาตักน้ำสบายสบาย ผู้เฮือนใกล้เท่านั้นเนาะเขาจะเฮ็ดได้เดือนที่แถวนี้มันก็บ่ค่อยหลายมันได้เดินเฮือนก็เจ้า ปลูกผักปลูกหยังเขาแหละ อันได้เฮือนแม่เฒ่าเฮือนแม่เฒ่าแล้วอยู่ใกล้แล้วก็นั่นอันนี้น่าจะเป็นสวนผักนะสาวสะน้อยหรือว่า ของซุ้มเขาสะน้อยนั่นแหละในเฮือนเพิ่นอยู่ฮะฝั่งนั้นนะ อันนี้ก็แม่นนี่ สุเพิ่นปลูกผักไว้เนาะ อันนี้ เฮ็ดหัวกะเฮ็ดบ่ได้ค่อยดีบ่ได้ดอกปลูกผักปลูกหมากพริกปลูกผักบุ้ง โอ้หลายสารพัดผัก ก็มีประโยชน์หลายแหละเนาะ ดินวังนี้มันก็ค่อนข้างสิเป็นดินแบบแข็งๆหั้นนะ ปลูกพริกมันก็น่าสิงามเป็นงนอยู่ โอ้น้ำ แบบมวลมหาศาลเลยได้พี่น้องเอ้ย ปลานี่น่าสิใหญ่พอสมควรเพราะว่าน้ำจากไทยกลางบ้านหรือว่าน้ำในกลางบ้านน้ำในไซมันก็ไหลลงมานี่เบิดเนาะ มันไหลลงมาโฮมนี่ขี้ฝุ่นขี้ดินเมื่อว่าสิเป็นนะแถวนี้จุพนกำลังเฮ็ดหัวต่อเนื่องอีกได้นี่ ยังสิเฮ็ดอีเห็นจุพนขุดนี่แถวนี้เขาสิเฮ็ดหัวเฮ็ดใหญ่ๆเลยผู้ ฮอดพังนะ บนเฮ็ดใหญ่ๆเลยอันนี้เป็นเดินเฮือนกับเจ้าคันมีไม้ก็อยากเฮ็ดอยู่ได้บางนี้นี่ แต่บ่ฮู้ว่าเขาจะเฮ็ดบ่ <laughs> นี่ มันก็เสียวหกหน่อยเนาะน้ำกลางบ้านน้ำยังมันก็ไหลลงมาเวลาฝนตกค่ะมันปลามันก็ใหญ่อะไรแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยมันเท่าใด มันก็เป็นหนองรวม หนองนี่ ตะกี้ก็บ่ได้เลิกเนาะ บ่ได้เลิก แล้วบัดนี้ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เลยให้เฮ็ดทางไปโรงเรียนนี่แล้วก็เลยอันน่ะหนองขึ้น ดันดินในหนองขึ้น มาก็เห่าโอ้ย เสะเสะ โอ้ยสิมาเห่าคนได้จังได้มานี่ มีหม่องหมูหม่องหยังเพิ่นอันนั้นอีกเนาะ มาก็เจ้าลงมาหากินน้ำแถวนี่ มีบางแต่มีแต่บางหมูแม่ ปลานี่เพิ่นก็ ปล่อยลายแหละแต่ว่าผู้ใดยามมีเวียกมีงานผู้ใดจังสิเอาปลานั่นนี่ขึ้นมา เฮ็ดกิน นี่บริเวณนี่ก็อันนี้บริเวณนี่ทางนี้เนาะอันนี้ก็เป็นห้องการหมดแล้วอยากเถื่อห้องการก็คือว่าห้องที่ว่าพ่อบ้านหรือว่านายบ้านหรือว่า ผู้ใหญ่เพิ่นมาชุมมารวมกันเวลามีงานจำเป็นมีหยังอะไรพี่น้องแต่ก็บ่แล้วจักเถื่อนี่แหละบ่มีเงินเฮ็ดต้องยังไว้นี่อยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่เนาะ นี่เด้ปากระบายมันเพิ่นก็ใส่ซองท่อเนาะเพิ่นก็ก่อปูนซีเมนต์เรียบร้อยอะไรมันก็ระบายก็บ่ค่อยนะปานใดดอก นี่เด้ทาง นี่เด้ท่อระบาย นี่เด้มันก็เริ่ม หลุดสุดโทรมลงไปแน่แล้ว มันระบายออกจากนี่เนาะช่วง ฝนตกน้ำไหลหลากค่ะโอ้ยสิว่าเพียงเข้ามาลัดปลาแถวนี้ปลาที่ปล่อยแล้วมันไหลลงไปแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอาอันนั้นขังไว้ก็สิเหลือบ่หลายดอกพี่น้อง ดังแห่หัวตอนนั้นมันยังน้อยเนาะ เห็นก็จะมาลิ่นไล่ทางหลากมันสิเป็นสิเนาะ คันก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ก่อนเพิ่นดันขึ้นมาก็สิได้ประมาณนี้เพราะว่าแต่ก่อนมันก็เป็นคันเก่าอยู่แล้วมันก็เลย แข็งแรงแน่ คันแม่นเฮ็ดใหม่โลดมันก็สิบ่หนาปานใด แล้ววันนี้น้ำมันล้นเนาะรถไถนี่เที่ยวบ่ได้เด้อเที่ยวได้แต่รถจักร รถใหญ่เที่ยวบ่ได้เพราะว่าแต่เก่ามันเที่ยวได้อยู่แต่วันนี้ช่วงน้ำฝนตกแห้งมากเลย เพิ่นก็เลยจ้างให้คนแถมคันขึ้นช่วงกลางให้มันสูงๆบ่ให้น้ำมันล้นหั้นนะ ฮันเดคันเก่ามันสิเป็นหวักบ่สิเนาะอันนี้เพิ่นแถมขึ้นมาใหม่นี่พี่น้องอันนี้เพิ่นแถมขึ้นมาใหม่เพราะว่าช่วงนั้นมันล้นมันสิขาดเพิ่นก็เลยจ้างคนมาแถมใหม่ก็เลยเที่ยวได้แต่รถจักรกับคนเนาะให้เดนี่มันโยด ไปเบิดนี่ เพิ่นเฮ็ดหัวกันยังบ่อยู่ให้เดเพิ่นเฮ็ดหัว เพิ่นเฮ็ดอันขังที่ดินไว้บ่ให้มันโยด ก็ถือว่า มันโยดก็คือว่ามันชุดนี่แหละพี่น้องนี่มันไหลลงเห็นบ่ มันชุด มันชุดลงเลยยามมันขาดกะ พอแห้งนี่เด้ทางหน้ามันกะเพราะว่าน้ำนั่นนี่มันเลิกพอสมควร นี่เด้ รถจักรเที่ยวได้ คนเที่ยวได้แต่รถไถเที่ยวบ่ได้เนาะรถไถจะไปเที่ยวทางพูนรถไถไปเที่ยวทางพูน อันเด้มันก็จะเป็นทางกระเติดไปหอดโรงเรียน แต่ปกติหันเที่ยวหันก็ได้ค่ะเด้เที่ยวไปหันไปหัน ไปหันเข้าหันโรงเรียน รถไถนะพี่น้องหรือว่ารถใหญ่ค่ะแหละ นี่ประมาณนี้เพิ่นแถมขึ้นใหม่นี่แต่เก่ามันสิเพียงเป็นแบบคันเพียงกันให้รถไถรถจักรรถยัง ผ่านไป ตลอดเลยแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นแถมกลางแล้วมันเที่ยวบ่ได้เที่ยวได้แต่รถจักร รถไถเขาบ่น่าสิให้เที่ยวนะเพราะย่านคันมันขาด ให้เที่ยวทั้งหลุมพุ่น นี่แหละน้องกับประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเลิกแห้งได้พี่น้อง ปลากระลาย น้ำนี่เลิกแห้ง หัวเพิ่นจกอีกรอบสองเด้จกขายดินเนาะมันก็เลยเลิกแห้งกะสิประมาณนี้แหละ ก็ถือว่า มีอันประโยชน์หลายอยู่ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้เพราะน้ำมันบ่อึดเบื่อมๆอยู่เนาะแต่ก่อนมันอึดน้ำได้ คันแม่นเฮือนข่อยแถวนี้ข่อยก็สิปลูกคือกันแถวดินว่างๆนี่ เฮ็ดหัวแล้วก็ซื้อตะข่ายมาปลูกมันเนาะ ปลูกผักปลูกหยังมาเด้ไว้ให้หมูให้เป็ดให้ไก่ลิ้นโอ้ยให้งัวให้ควายกินน้ำแต่ก่อนน้ำมันสิอึดนี่มีน้องนี่ขึ้นมาก็สบายเพราะมันเป็นน้องรวมนะเพราะบ่ได้อ้อมรั้วบ่ได้หยังงัวควายก็สามารถมากินนี่ได้ ก็ดีกว่าแตะเก่าหลายแหละแตะเก่างัวควายหาสิกินน้ำก็หายากหั้นนะเพราะมันบกได้ฮอดเวลามันบกแล้วมันบกแต่เก่าปีนี้ค่ะบ่บกเพราะว่าอยู่ตลอดแล้งตลอดพ้นเลยเพราะมันเลิก ประมาณบ่แม่นสิ4-5 เมตรผู้บอก6 เมตรผู้บอกก็จะจกลงไปเพิ่มนี่จกขายขี้ดินนะพี่น้อง ก็นี่เนาะคันมันก็คือเก่าคือเดิมตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้พุ่นเลยยังคือเก่าอยู่แต่รถไถนี่บ่มีไผเอาขึ้นมาเนาะเพราะว่าย่าน เขาบ่ให้เอาขึ้นแล้วย่านคันมันขาดช่วงอันน่ะให้ขึ้นแต่รถจักรรถไถให้ลงหลุมพุ่น ประมาณนี้เด้อ เพิ่นแถมคันขึ้นมาแล้วบ่อยากให้รถไถเที่ยวเพราะรถไถเที่ยวมันหนักมันก็สิแบบว่า เพง่ายหั้นแหละนี่เพิ่นเฮ็ดหัวไว้ เฮ็ดวังได้วังหนึ่งอยู่ได้นี่แต่มันก็เพไปแล้วล่ะหัวก็ได้ เฮ็ดขังให้ดินอย่ามันขาด น้ำไหลหลายน้ำไหลเบิ่มๆอยู่ ลงไปนี่3 คน4 คนข่อยต่อกันนี่4ข่อยต่อกัน ก็ยังบ่นะ 4ชั่วคน3-4 คนต่อกันก็ยังเย่อมือก็ยังบ่เห็นนี่มันเลิก ปลานี่คือสิโตใหญ่นะ โตใหญ่หลายแหละเบิ่งทรงค่ะ ไปเด้มีประโยชน์นะเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังเป็ดกับข้าวงามสะอาดดีเพราะมันลงมาลิ่นน้ำหมูหมากันเนี่ยลงมาแมบลงมากินหมูก็แมบน้ำได้ แมบน้ำบางหันแล้วก็ขึ้นไป งัวควายปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ยแถวเดินนี่บ่ฮู้ว่าปลูกได้หรือบ่ ไก่น้ำแบบนี้สบายนะตื่นตอนเช้าลงมาหดปลูกเพชรปลูกผักปลูกสารพัดอะไรแต่ฝั่งน่ะปลูกบ่ได้ฝั่งน่ะมันเป็น ของรวมเพิ่นปลูกต้นยูคาเนาะ สิปลูกได้แต่ฝั่งนี้ โอเคเนาะบัดนี้สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆแหละที่ให้เงินเฮ็ดตั้งแต่ช่วงโอ้ตะเหิงเลยแหละพี่น้องเอ้ยก็พายก็นี่ก็ยังก็ใหญ่พอสมควรเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดทางเนาะแล้วก็ดันคันพายขึ้นมาพร้อมก็เฮ็ดให้พายเฮาเลิกเก่าๆแล้วก็มีน้ำใช้ตลอดปีเนาะแล้วก็มีผลประโยชน์หลายแหละต่ออัน ผู้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ก็ขอบคุญสุขุสุคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมแล้วก็เบิ่งคลิปช่องสาวลาวสวรรค์มาตลอดสำหรับคลิปนี้เราก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อไปแล้วบ๊ายบาย